สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นางไหมพยิปซีนะคะ เอามาสูดขี้มูกใส่กันซะแล้ว <laughs> เออไม่ใช่มาสูดน้ำมูกใส่กันเสียแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำ random กันค่ะ <coughs> ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณ เขามีความคิดถึงคุณบ้างไหมเออเนาะเขามีความคิดถึงคุณบ้างไหมนะ แล้วคิดในลักษณะอย่างไร คิดถึงแบบไหนบ้างก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนว่าเขาคิดถึงคุณไหมก่อนนะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมก่อนนะจ๊ะ คิดถึงเปล่าเอ่ย Eight of Wands ตอนนี้งานยุ่งมาก Six of Wands โอ้โห งานยุ่งที่สุด The Empress The Hangman โอ้เครียดสุดๆ Page of Pentacles แม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณนะ เพราะว่ามี The Hangman กำกับมานะคะ แล้วก็ The Empress Page of Pentacles Page of Pentacles เนี่ย หมายถึงว่า เขาเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างความแตกต่างนะเขา take action กับคุณได้แค่เรื่องงาน แต่ topic ของเราเราจะถามว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าคิดถึงค่ะ เขาคิดถึงคุณในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของความที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ แต่ว่าการ action ของเขาคือ action ได้เฉพาะเรื่องงานเขาคิดถึงความแตกต่าง คิดถึงเรื่องติดต่อสื่อสารเรื่องการงานเอ๊ะจะทำยังไงส่วนในเรื่องของความรักนั่น มันมีความแตกต่างอยู่นะหนึ่งแตกต่างระหว่างวัยนะเป็นรักต่างวัยสองแตกต่างสถานะนะความเป็นอยู่สามในเรื่องของการ action เขาทำได้แค่เรื่องงาน action กับคุณได้แค่เรื่องงาน หรือธุระปะปัง หรือคุยแบบเป็นกัลยาณมิตรเท่านั้นนะคะ มันมี King of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords มาหมายถึงว่ามีการปิดกั้นความรู้สึกซึ่งกันและกัน คือเขาก็ไม่สามารถบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ให้คุณได้รับรู้ได้ และคุณก็ไม่สามารถที่จะบอกความรู้สึกของคุณให้เขาได้รับรู้ได้นั่นเองนะคะแต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงแต่เรื่องของคุณนั่นแหละ แล้วก็มีความที่ส่องคุณหนักมาก เพราะว่าอยากรู้ไง เพราะว่าเขาไม่กล้าถาม ไม่กล้าบอกความรู้สึก ไม่กล้าถาม ไม่กล้า action อะไรในเรื่องของความรัก เขาก็เลยส่องคุณนะ Temperance Hermit ส่องแน่นอน ส่องดูว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างทำอะไรอยู่อยู่กับใครอะไรอย่างนี้ และอยากติดต่อสื่อสารกับคุณมากคิดถึงคุณมากๆ อยากที่จะพูดจะคุย อยากจะให้สถานการณ์ มันดีกว่านี้ ถ้าเกิดเป็นแอบรักแอบชอบก็คือสถานการณ์ก็คืออยากบอกความรู้สึกแหละแต่ยังไม่กล้า ถ้าเป็น ที่ดีลกันแล้วหมายถึงว่าห่างกันหรืออะไรเงี้ยที่ดีลกันแล้วนะก็อยากที่จะกลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์ และทำ ให้มันถูกต้องหรือทำให้มัน ความสัมพันธ์ให้มันดีกว่านี้ สำหรับผู้ที่ move on กันไปแล้วเขาไม่กล้าไม่กล้านะไม่กล้านะ เพราะว่าเดทออกมานะกำกับว่า ไม่กล้า action อะไรทั้งนั้นทำได้อย่างเดียวแค่ส่องคุณถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงค่ะ แต่ไม่กล้า action อะไรนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูฟังใจเขากันนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างในตอนนี้ นะไพ่ ฟังใจค่ะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่นะ แต่มันมีความแตกต่าง มันมีความที่แบบ ยัง action ไม่ได้อะ action อะไรไม่ได้เลย โอ้ยน่าสงสารเขาโง่ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายหมายถึงว่าเขาก็ยังไม่กล้าหรอกที่จะ action กับคุณ แต่ตอนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆคลั่งรักสุดๆ เครียดคิดถึงคุณ สุดๆนะ โอ้โห แย่มากแล้วตอนนี้นะคลั่งรักคุณสุดๆ เครียดคิดถึงคุณสุดๆ แต่ไม่กล้า action นะ ก็เลยเหมือนกับต้องตัดอกตัดใจ แต่คุณก็คือความสุขของเขา นะ เขายิ้มได้เขาแบบไม่แสดงความรู้สึกอะไร แต่จริงๆ แล้วเขา แย่อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามัน take action อะไรไม่ได้เป็นร่มสีเทา ตอนนี้เขาเหงามาก เพราะว่าคิดถึงคุณ แต่ว่าเขาก็ยังไหวอยู่ยังโอเคไม่ทักไม่อะไรอีโก้สูงอีโก้แรงอยู่อะไรประมาณนี้นะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงรักอยู่รักและคิดถึงอยู่นะ ค่ะ อ๋อแล้วความเป็นไปอะความเป็นไปได้ล่ะ นะเพราะว่าเขาไม่กล้า action คุณก็ไม่กล้า action แล้วความเป็นไปได้นะคะด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ ความเป็นไปได้นะ จะเป็นไปทิศไหนอย่างไรนะคะ ความเป็นไปได้ จะเป็นไปแบบทิศไหน อย่างไรด้วยไพ่ Romance Angel ในค่ะสับสับสับ แล้วก็ตัดตัดตัดแล้วก็กรีดกรีดกรีดก่อนนะคะ เพื่อให้มัน แตกๆ Pay attention to the red flag คุณต้องดูสัญญาณ ความสัมพันธ์เนี่ย รอดูสัญญาณอะไรบางอย่าง ว้าว Liquid Flexto คุณรอฟังสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือไม่งั้นก็ ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Give your relationship a chance นี่ไงร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาโดยตรงเลย Stay optimistic about your love life นะ Past life your ex ก็หมายถึงว่า release your ex หมายถึงว่าคุณกับเขาอ่ะ ก็คือยัง action อะไรกันมากไปกว่านี้ไม่ได้ แต่รอฟังสัญญาณรอฟังสาร รอฟังสายรอฟังสัญญาณอะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะขอให้คนนี้ได้เป็นคู่รักของดิฉัน เพราะว่าคุณเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติอะนะ แต่ว่ามีความแตกต่างวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมอะไรต่างๆ ที่มันมีความที่เป็นเส้นขนานที่มันไม่ลงตัวกันอะมันก็เลยลงตัวได้ยากนะคะ ก็เลยมีการแบบต้องอยู่ต่างคนต่างอยู่ไปก่อน แต่ว่าสามารถที่จะ ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่ของคุณ และคุณสามารถร้องขอได้ว่าเขา แต่แม่หมอมองว่าเขาก็รักคุณนะ แต่มันยังมาแบบ ชัดเจน ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ This could be the one คุณเชื่อเถอะว่านะ คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างชอบกันรักกัน และก็ลืมกันไม่ลงอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องต่างคนต่างอยู่ไปก่อน สถานะแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะ First เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่กล้า พูดบอกความในใจ แต่ว่าก็จะมีการบอกในทางสื่อโซเชียลนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณด้วยการ์ดแทนใจนะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะจ๊ะในวันนี้ ในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียว ในใจของเขามีแค่คุณคนเดียว คุณน่ะคือคนในฝันของฉันเลยนะ อย่าเพิ่งจะตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินคนน่ะเพียงแค่ภาพ คุณอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณน่ะคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา ฉันน่ะเฝ้ามองคุณอยู่นะ ส่องสื่อโซเชียลอย่างแน่นอนนะ แต่ว่ามันเหนื่อยนักนะ ขอพักก่อนแล้วกัน ฉันน่ะชื่นชอบคุณ ฉันส่องโซเชียลแล้วฉันก็แบบโอเค คุณแบบเลิศเลอ perfect อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิปซีซีซี